ในรายงานนั้นระบุนะครับว่าดร.เคนนาร์ดนั้นเดินทางเข้าออกทำเนียบขาวถึง 8 ครั้งด้วยกันนะครับในช่วงที่ผ่านมา นั่นก็ทำให้ มีข่าวลือนะครับว่า ประธานาธิบดีโจไบเดนนั้นป่วยเป็นพาร์กินสันหรือไม่ ซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่หนังสือพิมพ์นิวยอร์กไทม์ก็ตั้งคำถามไว้นะครับ การเลือกตั้งนะครับที่สำคัญของปีนี้เลยก็คือการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐซึ่งจะมีขึ้นในช่วงปลายปี 2567 นี้นะครับในเดือนพฤศจิกายน เป็นการแข่งขันกันอีกครั้งนะครับระหว่างโจไบเดนกับโดนัลด์ทรัมป์โจไบเดนอายุ 81 ปีนะครับเป็นตัวแทนของพรรคเดโมแครตแล้วก็โดนัลด์ทรัมป์นั้นในวัย 78 ปีนั้นจะเป็นตัวแทนของรีพับลิกันทั้งสองคนนั้นอายุค่อนข้างมากนะครับแต่ว่าโจไบเดนนั้นได้รับการตั้งคำถามแล้วก็เฝ้ามองจากสังคมมากกว่านะครับเพราะว่าช่วงที่ผ่านมานั้นออกสาธารณะนะครับไปดีเบตกับโดนัลด์ทรัมป์ก็แสดงออกให้เห็นถึงความล่าช้าความคิดที่อาจจะเฉียบแหลมน้อยลงนะครับแล้วก็ดูจะชราลงไปมากทีเดียว จนสื่อนั้นตั้งคำถามนะครับว่าไบเดนนั้นไหวหรือไม่นะครับจะต้องเปลี่ยนตัวจากโจไบเดนมาเป็น กามาลาแฮร์ริสซึ่งเป็นรองหัวหน้าพรรคเดโมแครตหรือเปล่านะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นสังคมนั้นก็ตั้งคำถามถึงสุขภาพของผู้นำนะครับเพราะว่าการเป็นผู้นำสหรัฐนะครับจะต้องมีภารกิจ มีเรื่องราวที่จะต้องตัดสินใจนะครับมีการประชุมสำคัญสำคัญแล้วก็มีเรื่องของทางการทหารทางเรื่องของเศรษฐกิจที่สำคัญนั้นเข้ามาเกี่ยวข้องเป็นจำนวนมากนะครับ โจไบเดนนะครับได้ถูกเพ่งเล็งในเรื่องสุขภาพอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่านิวยอร์กไทม์นั้นได้ออกรายงานนะครับ ที่ระบุว่ามีบุคคลสำคัญคนหนึ่งนะครับที่เดินทางเข้าออกทำเนียบขาวในช่วงต้นปีที่ผ่านมานั้นหลายครั้งนะครับก็คือดร.เควินแคนนาร์ดนะครับดร.เควินแคนนาร์ดนั้นเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านประสาทวิทยานะครับจากศูนย์การแพทย์วอเตอร์ลีส ซึ่งศูนย์การแพทย์วอเตอร์ลีสนะครับก็เป็นศูนย์การแพทย์ที่มีชื่อเสียง นะครับแล้วก็จะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการรักษาบุคคลภายในทำเนียบขาวนะครับตรวจสุขภาพอะไรต่างๆเหล่านี้ ในรายงานนั้นระบุนะครับว่าดร.แคนนาร์ดนั้นเดินทางเข้าออกทำเนียบขาวถึง 8 ครั้งด้วยกันนะครับในช่วงที่ผ่านมา นั่นก็ทำให้ มีข่าวลือนะครับว่า ประธานาธิบดีโจไบเดนนั้นป่วยเป็นพาร์กินสันหรือไม่ ซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่หนังสือพิมพ์นิวยอร์กไทม์ก็ตั้งคำถามไว้นะครับ ล่าสุดนะครับเรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องร้อนนะครับแล้วก็ชองปีแอร์นะครับโฆษกประจำทำเนียบขาวนั้นก็ต้องออกมาชี้แจงเรื่องนี้นะครับเพราะว่ามันทำให้สังคมนั้นเกิดคำถามเกิดข้อกังวลอย่างมากเกี่ยวกับสุขภาพของผู้นำประเทศ ชองปีแอร์นะครับก็บอกว่า ข่าวที่ออกมานั้นไม่เป็นความจริงนะครับ การเข้ามาของดร.เคนนาร์ดนั้นก็เป็นการตรวจสุขภาพหรืออาจจะมาพบ คนไข้นะครับซึ่งในทำเนียบขาวนั้นมีบุคลากรที่ทำงานอยู่จำนวนมากนะครับคนอื่นอาจจะสามารถเป็น ผู้ป่วยที่อยู่ในความดูแลของดร.เคนนาร์ดได้ไม่ได้หมายความว่าเป็นประธานาธิบดีสหรัฐ ดร.เคนนาร์ดนั้นเคยมาตรวจสุขภาพให้กับโจไบเดนเหมือนกันนะครับแต่ว่าเป็นการตรวจประจำปีเท่านั้น รายงานนี้นะครับก็ยังระบุต่อไปนะครับ ว่าข่าวที่ออกมานะครับ ทำเนียบขาวปฏิเสธทุกอย่างแล้วก็บอกว่าการที่โจไบเดนนั้นกำลังรักษาพาร์กินสันกำลังกินยาระงับอาการพาร์กินสัน ต่างๆเหล่านี้นะครับไม่เป็นความจริงเลยนะครับ แล้วก็ไม่ได้อธิบายเพิ่มเติมนะครับเพราะบอกว่าเป็นความลับในเรื่องของการรักษาพยาบาลระหว่างแพทย์นะครับแล้วก็คนไข้ซึ่งก็เรื่องนี้นะครับก็จะเป็นความลับที่ปิดไว้ก็ไม่ได้บอกว่าใครนะครับในทำเนียบขาวที่เป็นผู้ป่วยของดร.แคนนาร์ดกันแน่นะครับ โจไบเดนนะครับยังแสดงความมั่นใจนะครับว่าตัวเองนั้นเหมาะสมนะครับที่จะเป็นแคนดิเดตประธานาธิบดีสหรัฐต่อไป เขาได้เขียนจดหมายนะครับถึงสสของเดโมแครตนะครับที่อยู่ในสภา ในวันที่ 5 กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับจดหมายนี้ก็ถูกส่งถึงมือของสสเดโมแครต ซึ่งระบุนะครับว่า ตัวเองนั้นยังมีความพร้อมนะครับแล้วก็มีความมั่นใจอย่างมากนะครับแล้วก็สิ่งที่ตัดสินใจเนี่ยก็มั่นใจว่าจะลงแข่งขันเพราะว่าสามารถที่จะชนะโดนัลด์ทรัมป์ได้มั่นใจตั้งแต่วันแรกนะครับที่จะลงประธานาธิบดีอีกสมัยหนึ่ง นะครับ โจไบเดนยังเดินทางไปในรัฐที่เป็น swing state นะครับก็คือคะแนนเสียงนั้นแปรผันอาจจะเลือกประธานาธิบดีคนไหนก็ได้นะครับอย่างเพนซิลเวเนียก็ไปพบกับ ผู้ว่าการรัฐนะครับไปพบกับผู้นำศาสนานะครับก็พาสตรีหมายเลขหนึ่งไปด้วยนะครับก็แสดงออกถึงความพร้อมนะครับรวมทั้งได้ต่อสายถึงบรรดาผู้สนับสนุนที่เป็นกลุ่มทุนนะครับของพรรคเดโมแครต บอกว่ากลยุทธ์ที่จะใช้ในการดีเบตครั้งต่อไปกับโดนัลด์ทรัมป์ในช่วงเดือนกันยาที่จะถึงนี้นะครับก็คือโจมตีโจมตีแล้วก็โจมตีครับดูฮึกเหิมมากทีเดียวนะครับสำหรับเรื่องของการดีเบตของ โจไบเดนที่จะเกิดขึ้นกับโดนัลด์ทรัมป์อีกครั้งหนึ่งแต่ว่าผลจริงๆนั้นจะเป็นยังไงนะครับจะกลายเป็นว่าโจไบเดนนั้น พ่ายแพ้อย่างหมดรูปเหมือนครั้งที่ผ่านมาหรือไม่นะครับ ซึ่งเรื่องนี้นะครับก็จะต้องรอดูในเดือนกันยายนที่จะถึงนี้ คะแนนเสียงล่าสุดนะครับก็ดูจะยังสูสีกันอยู่ในหลายรัฐนะครับระหว่างโจไบเดนกับโดนัลด์ทรัมป์ซึ่งเข้ามาแข่งกันในการชิงประธานาธิบดีครั้งนี้ เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างนะครับว่าโจไบเดนนั้น แก่เกินไปหรือไม่นะครับที่จะเป็นประธานาธิบดีแล้ว โดนัลด์ทรัมป์นั้นมีความเหมาะสมกับตำแหน่งประธานาธิบดีหรือไม่นะครับ ก็มีตัวเลือกอยู่2ตัวนี้นะครับไม่โจไบเดนก็โดนัลด์ทรัมป์นะครับก็ลองแสดงความคิดเห็นไว้ได้นะครับ แล้วก็อยากรู้เรื่องราวอะไรนะครับต่อไปนั้นลองแสดงความคิดเห็นไว้นะครับแล้วเดี๋ยวผมจะไปเอาเรื่องที่น่าสนใจแบบนี้มาเล่าสู่กันฟังครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับก็อยากให้รู้ทุกคนรู้ทันข่าวไทยทันข่าวโลกวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ